ลำดับต่อไป เป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานคือ กัลยาณมิตรพรสวรรค์เต็มดวงจิต และกัลยาณมิตรพันนวดีเต็มดวงจิต เรียนท่านสาธุชนทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัปปุรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามการสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่า ให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หันธรรมยังพุทธสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการัง กะโรมาเซ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะ ให้รวมใจหยุดนิ่งเข้าไปในกลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่างติดแน่นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7วางใจเบาๆเข้าไปในกลางดวงบุญนั้น จนเรื่องดวงบุญขยาย พร้อมทั้งตึกระลึกถึงผู้ที่เราจะตั้งใจ อุทิศส่วนกุศลให้แบ่งบุญให้ ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตาม อันได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย มีคุณแม่คุณพ่อ ปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน บุคคลเป็นที่รักของเราทั้งหลาย อีกทั้งเทวดาที่ลงรักษายุคของเราเทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนา เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย รวมทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมาเนี่ย เราก็ขอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และขอแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้น แล้วเราตั้งใจรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจังวุธาปจายโน จันตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง อาลังสัพพพุทธานุภาเว นะสัพพธัมมานุภาเว นะสัพพสังฆานุภาเว นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเว นะจตุราสิติสหัสธรรม ขันธานุภาเว นะปิตกาตยานุภาเว นะชินสาวกานุภาเว นะสัพเพ เตโร คาสัพเพ เต พยา สัพเพเต อันตรายาสัพเพ เต อุปัฏฐวาสัพเพ เต ทุนนิมิตตาสัพเพ เต อวมังคลาวินาสันตุอายุวันทโกธนวันทโกสิริวันทโกยสวันทโกพลวันทโก วันนวันทโกสุขวันทโก โห ตุสัพพทาทุกขโรคพยาเว ราโสกาสตุจุปัตถวาอเนกา อันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยเสติธนังลาภังโส ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะปัวขัง
วุนติ
จยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวเศรษฐิภวันตุเต
ภวันตุ
สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
สัมภพุทธา
นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธา
โส ทิ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ